สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับวันที่ 21 มิถุนายน 68 ครับผม เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ มานำเสนอแนวทางตัวเลขของปู่ศรีสะเกษเด้อครับผมครับคลิปนี้เก่ามาเชียร์จะ บ่ได้สัมผัสปู่ได้อครับผมครับหลังจากที่ สัมผัสไปแล้วก็คือตั้งแต่ต่องวดครับพี่น้องเนาะปู่ก็ให้มาแล้วเลข4ตัววิเศษครับผม เอาคลิปนี้ ก็คือจัง งวดที่แล้วได้อครับผมก็มาเชียร์กะ เฮ็ดให้พี่น้อง FC เป็น คลิป ก้อนหวยออกครับพี่น้องเนาะเลข3ตัว ปู่ศรีสะเกษก็คือ เอามาวิ่นกันนะครับพี่น้องเนาะเอามาวิ่นกันเอามา ประกบให้เป็นเลข3ตัวในจำนวนเลข4ตัววิเศษครับผมครับ มีความคิดจังสีได้ครับพี่น้องงวดว่างหันมีความรู้สึกว่า เลขเพิ่นกะหลุดมา3งวดแล้วครับพี่น้องเนาะครับ คิดว่าถ้าเกิดมางวดนี้ครับ อาจจะขึ้นทุนเกื้มกำไรให้พี่น้อง FC ก็คือจะต้องติด3ตัวครับผมก็เลยเฮ็ดวินเบิ่งครับเข้า3ตัวอีหลีได้ครับพี่น้องแต่ว่าเป็นตัวกลับเพราะว่า เลขบ่มีหลักครับพี่น้องเนาะเลขบ่มีหลัก ในคลิปนี้จะยึดเลขของปู่ที่ประกบให้เลข2ตัวได้ครับผมจะเฮ็ดเป็นหลักไปครับแต่ว่าพี่น้อง FC ก็ต้อง กลับนำเด้อครับพี่น้องจะจับประตูก็ว่าไปครับพี่น้องเนาะครับผมลองเบิ่งอีกสักงวดหนึ่งครับผมครับหลังจากที่ เดินมาเริ่มเดินมานับหนึ่งไม่ครับพี่น้องเนาะหลังจากหลุดไป3งวดครับผม3งวดจึงบ่มีปรากฏการณ์หลุดยาวหลุดเยอะขนาดนี้ได้ครับผมปีกายครับ อาจจะมีหลุดครั้งเดียวแล้วก็มาเข่าครับพี่น้องเนาะเข่ายาวแล้วก็หลุด ปีนี้ก็คือ หลุดหนึ่งครั้งเข่าหนึ่งครั้งหลุดหนึ่งครั้ง เข่าหนึ่งครั้งสลับกันอยู่จั่งซี้ครับพี่น้องจนล่าสุดก็คือ หลุด3งวดติดต่อกัน งวดวันที่16มิถุนายน เข่า มา3ตัวเลยครับผมทั้ง2ทั้ง9ทั้ง3ครับพี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้ก็จะมาทบทวนเลขปู่นำได้ครับผม เลขปู่ศรีสะเกษครับพี่น้อง4ตัววิเศษ ครับแล้วก็ มานำเสนอเลข3ตัวนำ สำหรับคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องเป็นเลขของ พ่อ สออุบลครับผมเลขพ่อสออุบล ครับหลังจากที่ เฮ็ดให้พี่น้องซี่เบิ้งวิ่นกันเกี่ยวกัน ก็มีเข่านะครับผมแต่ว่างวดว่างหันรู้สึกว่าจะ เด่นเข่ามากครับพี่น้องเนาะเด่น2กับ0เข่าครับประกบคู่กันบ่มา แต่ว่าก็มาเชียร์ก็มีความ รู้สึกลึกๆอยู่เด้อครับผมว่างวดนี้ เพิ่นจะวิ่นกันมาอีกครับพี่น้องเนาะเลขของพศอุบลเดี๋ยวจะมีข้อมูลให้เบิ่งพร้อมเด้อครับพี่น้องสถิติให้เบิ่งพร้อมว่าทิศทางตัวเลขเพิ่นถ้าวิ่นกันน่ะจะมักจะวิ่นกันลงล่างเด้อครับผม ครับเลข4ตัวคือกันครับเดี๋ยวมารอรับชมกันครับพี่น้อง ก็มีเลขอีก ชุดหนึ่งนะครับผมที่ผู้ใหญ่เพิ่นส่งให้เลขล็อกบนครับพี่น้องเนาะหลังจากที่เมื่อวานนี้ก็ นำเสนอเลขล็อกล่างไปครับผมเลขล็อกล่างไปให้กับพี่น้อง FC ครับ คลิปนี้ครับผมก็จะมาประมาณตอนเย็นนะครับผม เป็นเลขล็อกบนครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันผู้ใหญ่จากกทมครับ เอาคลิปนี้ก็เป็นเลข4ตัววิเศษ ปู่ศรีสะเกษครับผมก็มาเชียร์เอามานำเสนอเป็นเลข3ตัวตรงโต๊ะได้ครับพี่น้อง ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขก็มาเชียร์ก็ขอ กราบขอบพระคุณปู่ศรีสะเกษครับผมครับ เช่นเคยครับพี่น้องครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์แล้วก็ น้องอูน้ำชัยในเด้อครับผมครับไปรับชมรับฟังกันเลยครับพี่น้อง เลข3ตัว ได้4คู่คือเก่าครับผมได้4คู่คือเก่าครับพี่น้อง3ตัว ตรงตัวปู่ศรีสะเกษไปรับชมรับฟังกันเลยครับเอาครับพี่น้องครับผมมาเบิ่งกันเลยครับผมที่ปู่ให้ตั้งแต่ต่องวดเด้อครับพี่น้องเลขปู่ศรีสะเกษ ขอให้มาขอให้เดินยาวครับพี่น้องเนาะ ครับผม4ตัววิเศษงวดนี้1กรกฎาคม68ที่ลงไปตั้งแต่ต่องวดเด้อครับผม8 9 4 5 2ตัวบนล่างปูประกบคู่ให้ครับผม48 49 58 59กัน54ดับบนล่าง3อันนี้งวดว่างหันปูให้ตรงได้ครับพี่น้อง92ตรงตรง4คู่ ส่วนเลขดับบนดับล่าง10หน่วย ครับพี่น้องเนาะดับ7เอาอยู่ แล้วก็ หลังจากนั้นมือเลขออกก็มาเสียกะ เอามาวิ่นกันให้พี่น้องจี้ครับผมอันนี้คืองวดว่างหัน ครับ239เอาเลขปู4ตัวเนี่ยครับผม วิ่นกัน ครับ มาเบิ่งงวดนี้ครับพี่น้องบัดนี้ งวดนี้ครับ4ตัววิเศษปูก็คือ8945ครับพี่น้องวิ่นกันก็มาเชียร์วิ่นให้เป็น3ตัว โดยยึดเลขปูไว้เด้อครับผมยึดเลขปูไว้548 958 459 948ครับผม ได้4คู่ครับพี่น้องได้4คู่ ครับได้4คู่เห็ดคือเก่าครับพี่น้องเนาะเห็ดคือของเก่า ครับ ส่วนสุดเต็มบนล่างก็คือเอาให้หมดทั้ง6คู่เลยครับพี่น้อง48 49 58 59 54 89ครับ แล้วก็ดับบนล่าง3ครับพี่น้องเนาะดับบนล่าง3เอาอันนี้ครับผม เพื่อมา3ตัวอีกครับผม ครับหรือว่าพี่น้องที่มัก2ตัวนี่เด้อครับผมนี่ จัดมาให้6คู่ ครับ3ตัวก็หมุนเอาครับผมหมุนเอา ครับเพราะว่า ระหว่างเลข8กับเลข5นี่ครับพี่น้องเนาะ ครับถ้าว่าเพิ่นมาหลัก10อีหลีนี่จะต้องหมุนเอาเด้อครับผม ปู่ศรีสะเกษครับพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษ คลิปหน้าเด้อครับพี่น้องคลิปหน้าพบกับเลขของพ่อสออุบลครับ นี่ครับพี่น้อง เลขล่างเพิ่นก็มีเด้อครับผมเลขล่างเพิ่นจะให้ตัวเด่นมากครับงวดว่างหันก็รู้สึกว่าจะ เข้าตัวกลับอยู่ครับผม60หรือว่าเข้า6นี่ครับพี่น้องเนาะแต่ว่าอันนี้เพิ่นให้ทุกงวดนะครับผมก็มาเชื่อมีข้อมูลอยู่ สถิติก็มีสถิติครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันครับผม เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเทียมากคือยังคล่องเก่าครับ4ตัววิเศษ ทำเป็นเลข3ตัวนี่ครับผมก็ไม่ใช่เห็ด เข่า2 3เก่า เอา เบิ่งชุดงวดนี้เลยครับพี่น้องโชคมานไปน้ำกันครับผม โชคมานไปน้ำกัน ครับ เนี่ยครับ เพื่อว่ามาบนอีกครับพี่น้องเพื่อว่ามาบนอีก สี่คู่นี้ติดไว้น้ำจักน้อยเด้อครับพี่น้องครับติดไว้น้ำจักน้อยครับ เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะงวดว่างหันก็มาเชียร์กับ เสียดายครับผมบ่ได้เอาไปวิ่นนั่นเลข มาครบบนล่างผู้ใหญ่ ใจดีครับผมไปเล่นชุดนั้นเด้อครับพี่น้อง อันนั้นชุดนั้นเพิ่นมา2ตัวครับผมเพิ่นบ่มี3เสียดายครับผมลืมเลขปูครับเลขบ่ได้ครับพี่น้องแค่4คู่เอง วันนี้เสียวน้ำปูอยู่ครับผมครับ นี่แหละครับพี่น้องเฮ็ดให้พี่น้อง FC เบิ่งเด้อครับผมเพื่อเป็นโชคเป็นลาภไปนำกันครับผมครับบ่มีหยังซับซ้อนครับพี่น้องเนาะเพียงแต่ว่า ต้องวางหลักให้ถูกเท่านั้นครับผมถ้าอยากได้ตรง แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจังใดก็ต้อง กลับนำครับพี่น้องสี่คู่นี้ครับ เอาสำหรับเลขมีที่มาของปูนะครับผมเดี๋ยวก็มาเชื่อจะโทรไปหาปูอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะครับ ท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปนำกันครับพี่น้องเนาะ1 กรกฎาคม 68สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ